สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะในช่วงกลางดึก ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอ ณ วันนี้เราจะมาพูดข่าวสั้นเกี่ยวกับเรื่องของราชกิจจานุเบกษา ที่มีการประกาศออกมาในวันที่หนึ่งตุลาคม เป็นการโปรดเกล้าให้นายทหารสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษจำนวนสองนายได้แก่ พันเอกหญิงคุณหญิงพรทิพย์โสภินสุภพัฒน์และพันเอกหญิงคุณหญิงอนุสราสุขสวัสดิ์วัชราภรณ์ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในทุกครั้งที่มีการประกาศราชกิจจา มีการโปรดเกล้า มีการพระราชทานยศ การมอบเครื่องราชหรือการมอบตำแหน่งราชองครักษ์พิเศษให้ก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาจากประชาชน ทุกวันนี้ก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ โดยทุกคนก็จะสอบถามเลยว่า เพราะอะไรถึงต้องเป็นทหารหญิง ในขณะที่ว่าอัตราส่วนของนายทหารชายนั้นจะไม่ได้รับการเลื่อนขั้นมากเท่าไหร่นะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่มีคนอยากจะทราบก็คือ ทหารหญิงพวกนี้เขาอยู่ในสังกัดไหน ผลงานของเขาคืออะไร เขาไปรบที่ไหนมาบ้าง น่าจะเปิดเผยถึงผลงานให้ทุกคนได้ทราบว่า ผลงานของเขาที่ทำให้สามารถเลื่อนขั้นได้ไวถึงขนาดนี้ โตในหน้าที่การงานได้รวดเร็วขนาดนี้ มันควรที่จะมีการสรรเสริญหรือว่าบอกกล่าวเล่าสิบหรือเปล่าว่าผลงานของเขาคืออะไร ประเทศชาติได้อะไรจากการเลื่อนขั้นของเขา เป็นที่แน่นอนแน่ชัดเลยว่าการเลื่อนขั้นแบบนี้มันก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเดือนด้วยซึ่งเงินเดือนของข้าราชการ ทหารตำรวจพวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่มาจากภาษีของประชาชน เงินของแผ่นดินทั้งนั้น ดังนั้นจะบอกว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ จากวันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้มันกลับมาอีกแล้วค่ะ ราชกิจจานุเบกษาได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ครุฑนี่บินกันว่อนเลย บินกันจนเหนื่อยเลย โปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารสัญญาบัตรจำนวนห้าราย ในวันที่ สิบ ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาที ในวันที่ สิบ ตุลาคมเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร ส่วนข้อความที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของมาตรารัฐธรรมนูญอะไรต่างๆเราคงจะขอข้ามไปนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องเดิมๆเป็นประโยคเดิมๆก็ขอข้ามไปที่เนื้อหาหรือว่ารายชื่อเลยก็แล้วกัน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรจำนวนสี่นายดังต่อไปนี้แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือมีคนก็งงเหมือนที่มี่งงนะเพราะว่าหัวข้อข่าวเขาบอกว่าฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรจำนวนห้ารายแต่ปรากฏว่า ในเนื้อความในหนังสือตราครุฑนะคะก็จะระบุเพียงแค่สี่นายอันนี้เราก็ขอยึดไปตามรายชื่อที่เขาบอกกันละกันนะคะบอกว่ามีจำนวนทั้งหมดสี่นายดังต่อไปนี้ หนึ่ง พันตรีหญิงสุดใจปรางทองได้ขึ้นมาเป็นพันโทหญิง สอง ร้อยโทหญิงธัญรัตน์วรมานินเป็นร้อยเอกหญิง สาม ร้อยโทหญิงคณินทราเรืองยศเป็นร้อยเอกหญิง สี่ จ่าสิบเอกหญิงอาภาพันธ์ยวงทองเป็นร้อยตรีหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศณวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ เก้า ในรัชกาลปัจจุบัน แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือเพราะอะไรเวลามันถึงได้ย้อนหลัง ถอยหลังเพราะว่าประกาศเมื่อสักครู่นี้นะคะที่มีได้อ่านไปว่าเป็นข้าราชการในพระองค์แล้วก็มีการเพิ่มยศ มีการแต่งตั้งให้เป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษสองนายก็คือพันเอกหญิงคุณหญิงพรทิพย์กับพันเอกหญิงคุณหญิงอนุสรา ซึ่งก็น่าจะเป็นข้าราชการในกลุ่มหน่วยซาสภายใต้การขับเคลื่อนของทางเจ้าคุณพระเป็นข้าราชการที่รับใช้มานานแล้วดังนั้นจะคุ้นชื่ออยู่นะแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นคุณหญิงได้ขึ้นมาเป็นพันเอกหญิงด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีการประกาศฉบับที่ผ่านมาว่าทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป แต่ในฉบับนี้เพิ่งจะประกาศนะคะณวันนี้แต่มีการบอกว่าทั้งนี้ตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนอันนี้เราก็งงเหมือนกันเนาะในราชกิจจานุเบกษาหนังสือราชการไม่ได้มีการเรียงลำดับมันดูย้อนไปย้อนมาแต่ว่านี้ก็น่าจะเป็นฉบับล่าสุดแล้วนะคะในรายชื่อสี่รายชื่อนี้ก็น่าจะเป็นบุคคลใหม่หรือเปล่าที่กำลังใช้เต้าไต่เอ้ยที่กำลังไต่เต้านะที่จะได้เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าคนเก่าๆเนี่ยเราจะจำชื่อได้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงแล้ว ยุคเจ้าคุณพระน่าจะอยู่ในระดับที่ไม่ต่ำกว่าพันโทพันตรีแล้วนะ อย่างในรายนี้ก็ขึ้นมาเป็นพันเอก เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็คงจะได้รับการประกาศขึ้นมาเป็นพลตรี แล้วก็ได้รับตำแหน่งกิติมศักดิ์มีการมอบเครื่องราชกันอะไรกันอีก เพื่อเป็นการไต่เต้าไปตามลำดับ ส่วนพวกนี้นะคะก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อย ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็นในลักษณะของจ่าสิบเอกหญิงพลอาสาอะไรต่างๆ เห็นไหมคะว่าอย่างในสี่รายชื่อนี้ ก็จะมีพันตรีหญิงหนึ่งขึ้นมาเป็นพันโทหญิง แล้วก็ร้อยโทหญิงก็ขึ้นมาเป็นร้อยเอกจ่าสิบเอกหญิงก็ขึ้นมาเป็นร้อยตรีหญิง มีการขยับกันอย่างวุ่นวาย มีการขยับกันอย่างรวดเร็ว แล้วมันก็จะไต่เต้าไปเรื่อยๆ เต้าไต่ไปเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆอ่านไปตามความคิดเห็นบนหน้าจอนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเขาเป็นประชาชนชาวบ้านธรรมดา เขาไม่ได้เป็นแก๊งล้มเจ้า เขาไม่ได้เป็นแก๊งสีส้ม หรือว่าเป็นพวกม็อบสามกีบแต่อย่างใด เขาก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเขาได้เห็นข่าวลักษณะแบบเนี้ย ราชกิจจานุเบกษาในปีปีหนึ่งเนี่ยประกาศออกมาเป็นร้อยฉบับเลย แล้วนายทหารหญิงพวกเนี้ยก็เต้าไต่ไต่เต้ากันอย่างรวดเร็ว แล้วจะปฏิเสธได้อย่างไร จะไม่ให้ชาวบ้านเขารู้สึกหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์กันได้อย่างไร หลายๆคนเลยได้แสดงความคิดเห็นนะคะว่าอยากจะรู้จริงๆเลยอะว่าเขาไปรบกันที่ไหน เขาไปแสดงความเก่งกาจกันที่ไหนหรอ ทำไมเราอยากจะรู้แต่ทำไมเราไม่มีโอกาสได้รู้เลย ซึ่งจริงๆ คนพวกเนี้ยถ้าเขาเก่งขนาดเนี้ยแล้วเขาสามารถเติบโตได้ขนาดนี้ ก็แสดงว่าหน้าที่การงานของเขาต้องไม่ธรรมดานะ แต่พอเราโฟกัสไปที่การเรียน หรือว่าพื้นเพ วัยวุฒิคุณวุฒิมันไม่สอดคล้องกันเลย เหมือนที่เราได้ตั้งข้อสังเกตไปนะคะว่าในขณะนี้พลตรีหญิงที่อายุน้อยที่สุดก็มีอายุเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปี ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอที่จะเอ่ยถึงการตั้งข้อสังเกตของทางคุณเชอในตลาดหลวง คุณเชอได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ บอกว่าเจ้าพระยารามราคบนะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ได้รับการพระราชทานบรรดาศักดิ์ขึ้นมาเป็นเจ้าพระยาในแม่หยัววชิราวุธ แม่หยัววชิราวุธนั่นก็คือรัชกาลที่หกนะคะ พระมงกุฎเกล้า เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินคำว่านายใน ซึ่งคำคำนี้ก็เป็นที่รับรู้โดยทั่วกัน แต่ก็จะมีคนที่ปกป้องสถาบัน หรือว่าเป็นสลิมบางคนที่จะยอมรับไม่ได้ พยายามที่จะเฉยๆ โดยบอกบอกว่า รัชกาลที่หกนั้นไม่ได้มีในสิ่งที่หลายๆคนได้วิพากษ์วิจารณ์ทั้งที่ว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของนายในการโจษจันมันมีการบันทึกของคุณหญิงเฉลา ภรรยาของพระยาอนิรุทธเทวา เป็นคนเปิดเผยด้วยตัวของท่านเองว่าใครๆก็พากันโจษจันว่าท่านเป็นกทนี่ก็คือความตอนหนึ่งในหนังสือประมวลบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ชื่อฟื้นรำลึกมีที่มามาจากคำครหานินทาว่าท่านนั้นอาจจะไม่แมนเพราะว่าเป็นนายในแล้วก็เป็นคนโปรดของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่หกนั่นเองทีนี้เรากลับมาที่เรื่องเดิมนะคะตามที่คุณเชอตลาดหลวงได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ เจ้าพระยารามราคบอายุสามสิบเอ็ดปีได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาพลตรีหญิงคุณหญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์ อายุสามสิบเอ็ดปีก็ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายพลตรีหญิงในรัชสมัยของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ เสียงของประชาชนอย่างพวกเราถึงแม้ว่าจะสงสัยถึงแม้ว่าจะมีการสอบถามไปก็ไม่มีผลอะไรเสียงของประชาชนช่างเหมือนเสียงนกเสียงกา ดังนั้นในครั้งหน้าการประกาศราชกิจจานุเบกษาก็ยังคงวนเวียนกลับมาอยู่กับการพระราชทานยศการแต่งตั้งยศการมอบเครื่องราช การแต่งตั้งให้เป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ คำถามของประชาชนก็คงไม่มีวันที่จะได้รับคำตอบ ว่าทั้งประเทศชาติและประสบนิกรชาวไทยทุกคนได้อะไรจากการแต่งตั้งข้าราชการหญิงพวกนี้ เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ